หยุดก่อนครับ หากคุณเคยได้ยินเสียงแหลมสูงกระทันหันในหูข้างขวา โดยเฉพาะในช่วงกลางคืนที่เงียบสงัด ฟังให้ดีนะครับ เพราะนี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ และไม่ใช่เพียงแค่อาการทางกาย แต่มันคือสัญญาณเตือนระดับมิติ ที่จักรวาลกำลังส่งรหัสลับ เพื่อปรับจูนคลื่นความถี่ในตัวคุณ ให้ตรงกับแรงสั่นสะเทือนของความมั่งคั่งมหาศาล ในวินาทีที่เสียงนั้นเกิดขึ้น ประตูมิติแห่งโชคลาภกำลังเปิดออก เพื่อเปลี่ยนคุณให้กลายเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินทอง วิธีรับพลังงานที่ทรงพลังนี้ คือให้คุณรีบประสานมือทั้งสองข้าง ไว้ที่หน้าอกตรงตำแหน่งหัวใจทันที หลับตาลงช้าๆ แล้วตั้งจิตกล่าวคำนิยามชีวิตใหม่ว่า ฉันพร้อมรับความรวยมหาศาลที่กำลังหลั่งไหลเข้ามาในชีวิต จินตนาการให้เห็นภาพละอองดาวสีทองระยุบระยับ ที่พุ่งตรงจากห้วงอวกาศ ไหลเข้าสู่กึ่งกลางหน้าอกของคุณ เพื่อเปลี่ยนแรงสั่นสะเทือนนั้น ให้กลายเป็นยอดเงินโอนเข้าบัญชี ภายใน 3 วันนับจากนี้ พลังงานนี้มีผลรุนแรงและแม่นยำสำหรับคนที่ถูกเลือกเท่านั้น หากคุณเชื่อมั่นในสัญญาณ และพร้อมจะเป็นเศรษฐีคนใหม่ ให้พิมพ์ 999 เพื่อล็อกพลังงานแห่งความร่ำรวยนี้ไว้กับตัวคุณทันที กดติดตามและแชร์คลิปนี้ออกไป เพื่อยืนยันว่าคุณคือผู้รับพรจากจักรวาล เตรียมตัวรับข่าวดีที่กำลังจะเกิดขึ้น